สวัสดีครับ มื้อนี้ครับ ผมได้คุยกับ แม่ปิ่น แม่ปิ่นเล่าบ่ได้เล่าความฝันให้ผมฟัง งวดสองงวดละบ้างครับ งวดเมื่อกี้ครับ เราตามเลขของเราครับ จนถูก แม่ปิ่นแกถูกเลข876ครับ เลข แต่ส่วนใหญ่ครับแม่ปิ่นนี่เราเวลาเราฝันนี่คือจะมาฝันเกี่ยวกับ เลขผีตายโหง จะฝันเกี่ยวกับวัด ฝันเกี่ยวกับผีมาบอกเลขซะส่วนใหญ่ ก็ขอแสดงความดีใจกับเราครับที่ว่าถูกเลข876เราบอกว่าทางว่าบ่ถืองวดเมื่อกี้นะ ขาดทุนคือกันล่ะ เราก็ตามมาสักพักหนึ่งเหมือนกัน กว่าจะออก กับเหมือนกับ เอียนะว่าเกือบขาดใจแล้วว่า เหมือนที่ว่าครับบางคนฝันได้ก็ฝันได้ตรงๆบางคนเลขมันไม่มาก็ตามจนกว่ามันจะออกนะครับ กะงวดนี้ ผมได้คุยกับเรา กับเราความฝันให้ผมฟังล่าสุดเหมือนกัน มื้อนี้ครับ แม่ปิ่นเพิ่นเล่าความฝันให้ผมฟังว่า เลขที่ว่าจะบอกผม ต่อไปเนี่ย เป็นเลขเกี่ยวกับผีตายโหง เราบอกว่าเล่าเนี่ย ฝันว่า ได้เข้าไปในป่าช้า แล้วเหมือนเขาบอกให้แม่ปิ่นน่ะ ไปเก็บอย่างสักอย่างหรอก แล้วก็ให้เอามาทำกับข้าว สิ่งที่เขาบอกให้แม่ปิ่นไปเก็บผมบอกครับคืออย่าง คือเห็ด ให้แม่ปิ่นไปเก็บเห็ดอยู่ในป่าช้า เขาบอกแม่ปิ่นว่าเจ้าไปเก็บเลยอยู่นี่เห็ดมันหลายแห้ง บ่มีไผไปแย่งเจ้าดอกเจ้าไปเก็บเลยมันหลายแห้งเจ้าเก็บมาแล้วก็มาทำกับข้าว แม่ปิ่นเหมือนกับลักษณะเหมือนกับว่า ไม่ได้ใช้แต่ว่าเหมือนกับถูกบังคับว่าให้ไปเก็บอยู่ในป่าช้า แม่ปิ่น ก็เลยต้องจำใจไปเก็บอยู่ในป่าช้าแค่คนเดียว มันดีกับต้นที่ว่าช่วงเวลาไปเก็บน่ะมันเป็นช่วงเวลาสายๆก็คือเวลาสักประมาณสัก 2 โมงเช้า มันก็เลยบ่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แม่ปิ่นแล้วก็ถือตะกร้า ขางนึง ถือมีด ขางนึง แล้วก็เดินเข้าไปในป่าช้าครับไปหาเห็ด เราย่างเข้าไปครับ แล้วก็คิดในใจ ไสเขาว่าเห็ดมันคือหลาย แต่ข่อยย่างจนเมื่อยแล้วคือยังหาเห็ดสักดอกก็ไม่เจอ ข่อยเจอแต่หลุมศพ เขาบอกว่าให้แม่ปิ่นมาเก็บเห็ดอยู่ในป่าช้าเพราะว่ามันเยอะมาก แต่แม่ปิ่นเข้ามาในป่าช้าคือหาเห็ดสักดอกแค่ก็ไม่มี เจอแต่หลุมศพจ้ะล่ะ หลุมศพที่ว่าเขาเห็ดด้อยด้อยด้อยไว้อยู่เต็มเลย เม่ปิ่นก็ได้เห็นแค่หลุมศพครับแต่หาเห็ดไม่เจอสักดอก สุดท้ายครับ แกเริ่มเดินเข้าไปลึกเรื่อยๆลึกเข้าไปเรื่อยๆครับจนรู้สึกว่าตัวเองกลัว แกก็เลยจะพยายามหันหลังกลับ แต่มันเหมือนกับว่าตัวเองเริ่มจะหลงป่า แกก็เลยเริ่มร้องไห้ครับ รู้สึกว่าตัวเองน้ำตามันจะไหลเริ่มรู้สึก กังวล เริ่มรู้สึกกลัว เราก็เลยอธิษฐานอย่างสักอย่างครับขอให้ ออก ไปได้ในเด้อประมาณนั้นครับคือคำพูดของเม่ปิ่นในความฝัน แต่สิ่งที่เม่ปิ่นอธิษฐานครับไม่ช่วยอะไรเม่ปิ่นเลย ยิ่งทำให้เม่ปิ่นครับเดินเข้าไปลึกเรื่อยๆเดินเข้าไปลึกเรื่อยๆ จนสุดท้ายครับเม่ปิ่น ไปเจอเถียง เล็กๆเหมือนกับเถียงทั่วไปแหละเหมือนกับคนนั่งพักนี่นะ แต่ มันก็บ่เก่าดอกมันเหมือนกับมีคน ปัดเศษถูเหมือนกับคนมีนางอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเม่ปิ่นก็ไปนั่งอยู่ในเถียงครับเล็กๆตรงนั้น สักครู่นึงครับ เม่ปิ่นก็มองเข้าไปข้างในครับ เห็นกลุ่มคนจำนวนหนึ่งครับ นั่งเก็บเห็ดอยู่ เต็มหมดเลย เม่ปิ่นครับ จากที่ว่ากลัวแกเริ่มไม่กลัวแกก็เริ่มรู้สึกว่าดีใจแกก็เลยเริ่มลุกครับแล้วก็เดินเข้าไปข้างใน อีกสักหน่อยหนึ่งครับ แต่ว่าไกลกว่าเดิมนะ เดินเข้าไปไกลอีกหน่อยนึงครับเหมือนกับว่าตาแกเห็นกลุ่มคนนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแกก็เดินเข้าไปเรื่อยเดินเข้าไปเรื่อยมันก็ไกลเข้าไปเรื่อยไกลเข้าไปเรื่อยครับ สุดท้ายครับ เม่ปิ่นครับเดินเข้าไปลึกมาก แต่ก็เห็น กลุ่มคนนั่งเก็บเห็ดจริงๆครับ คนก็เยอะมากพอสมควร ผมเลยถามว่าสรุปว่าเม่ปิ่นได้เก็บเห็ดไหม เม่ปิ่นได้เก็บเห็ดครับ เก็บเห็ดเยอะมาก เห็ดตรงที่ว่านี่ครับมันไม่ใช่เห็ดปวกไม่ใช่เห็ดขอน ไม่ใช่เห็ดเพาะ แต่มันเป็นเห็ด นางฟ้า เห็ดนางฟ้าที่ว่าดอกใหญ่ๆที่ว่ามันออกข้างไอ้ที่ว่าเขาเห็ดก่อนนะครับ นั่นละ แต่มันเกิดในดินนะมันเกิดในดินมาสั่น เป็นเห็ดนางฟ้าดอกใหญ่ๆขาวๆครับเก็บใส่ตะกร้าเก็บใส่ตะกร้าเต็มเลย แต่หลังจากที่ว่าเม่ปิ่นเก็บเห็ดได้แล้วครับ ตรงนั้นแหละครับ คือทำให้เม่ปิ่น ร้องไห้ จนทำอะไรไม่ถูกเลยครับ เพราะว่า ตอนที่เม่ปิ่นเดินเข้าไป คนเยอะมาก เราบอกกันสิ แกก็ดีใจครับแกก็ไปเก็บเห็ดแล้วก็ใส่ตะกร้าหลังจากที่ว่าใส่เห็ดเต็มตะกร้าแล้วครับหลังจากนั้นครับ แกไม่เจอคนสักคนครับอยู่ข้างใน เม่ปิ่นครับเริ่มกลัวเริ่มกลัวแบบจนขนขี้ลุกยาวเลย แกไม่รู้จะทำยังไงครับ แกได้แค่ร้องไห้ ฮ้องไห้งืองืองือเลย จนเนื้อตัวสั่นจนแบบตัวเองแบบเหมือนจะ ถูกผีอำนะ สุดท้ายครับ แกไม่รู้จะทำยังไงจริงครับ แกนั่งก้มกราบครับก้มกราบแบบนั่งอ่อนวอนอ่อนวอนแค่นั้นเลยอ่อนวอนทุกอย่างเลย มันแปลกมากนะปกติความฝันของแกแกจะฝันเห็นหลุมศพแล้วก็เห็นเลขในหลุมศพใช่ไหม เหมือนกันครับแม่ปิ่นก็นั่งอ้อนวอนอ้อนกราบนะก้มกราบเลยก้มกราบเท่านั้นเลยครับก้มกราบเสร็จ ก้มกราบเลย หลังจากนั้นครับ มันกลับเปลี่ยนไปอีกแบบนึงเลยป่ะเนี่ยมันเปลี่ยนไปลักษณะเหมือนกับ แกเห็น กลุ่มคนอีกกลุ่มนึงน่ะ ที่ว่าไม่ใช่กลุ่มเก็บเห็ดแกก็วิ่งไปเลยครับวิ่งไปเรื่อยๆเลยไปเจอ คือยิ่งย่างเข้าไปยิ่งแบบกลัวแบบมากๆเลยแกบอกว่ามันเป็นความฝันแปลกมากเลยความฝันให้ไปเก็บเห็ดแล้วก็วิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปจนเจ้าของแบบเหมือนกับ จะออกหาทางออกไม่เจอใช่ไหม แกบอกว่าแกวิ่งไปเรื่อยครับแกไปเจอ โลงศพ โลงศพเขาบอกว่า ให้ลอดเข้าไปในโลงศพนะ ซึ่งมันเป็นเลขที่ว่าแม่ปิ่นเห็นเต็มๆเลยล่ะ ถ้าจะออกไปจากจุดนั้นได้ แม่ปิ่นว่าถ้าหากว่าจะออกไปจาก ป่าช้าตรงนี้ได้ ให้ลอดโลงศพนะให้ลอดโลงศพ ซึ่งแม่ปิ่นแกเห็นเลขโลงศพครับคือเลข861เขาให้ลอด แกก็ลอดไปครับโลงแรก บัดพ่อลอดไปอีกแล้วปั๊บ แกก็ลอดไปอีกเป็น861นะครับแกลอดโลงศพที่2คือ869แกก็ลอดอีกครับมันกลายเป็นเลข863นี่คือเลข3หางที่ว่า แม่ปิ่นแกเห็นครับ861 869แล้วก็863เป็นโลงศพที่แม่ปิ่นแกรอดนะครับ แกบอกว่า ตอนที่แลนออกมาเนี่ย มันเป็นลูกศรสี่มันว่าให้เฮาลอดแล้วก็มันเขียนคำว่าทางออกนะ แกก็เห็นว่ามันเป็นโลงศพ แล้วก็แกก็ลอดเข้าไปตามโลงศพโลงศพแรกนี่คือมัน861โลงศพที่2คือมันเป็น869โลงศพที่3คือมันเป็น863นี่คือเลขโลงศพที่ว่าแกรอด บัดพ่อหอด ลอดโลงศพ863นั่นคือแกจำอะไรไม่ได้เลยมันมืดตึบ จนแกสะดุ้งตัวตื่น แกบอกแกไม่อยากฝันเลยไม่อยากฝันลักษณะแบบนี้สัก ครั้งเลย มันเหมือนกับตัวเฮาแบบมันไปไม่สุดนะมันไปสุดแล้วปุ๊บมันบ่ฮู้สุดไปสุดบ่ฮู้สุดไปเหมือนกับใจตัวเองมันจะขาด แกเล่าความฝันให้ผมฟังยาวมากนะ แกบอกได้คำเดียวเลยครับว่า เหมือนกับใจมันสิขาด พอมันหาทางออกบ่พ้อ บัดพอไปแล้วปั๊บมันหาทางออกบ่พ้อ ไปออกปั๊บหาทางออกบ่พ้อ ปกตินี่คือแม่ปิ่นเนี่ย แกจะเล่าความฝันให้ผมฟังสั้นๆนะ แต่งวดนี่แปลกมาก แกบอกเลยว่า เหมือนกับผีหลอกผีอำอะ ล้านเปอร์เซ็นต์เลย ผีอำล้านเปอร์เซ็นต์เลย แต่เลขจะมาบ่ บ่ฮู้นะ 861 869 กับ 863 ครับ นี่คือตัวเลขที่แม่ปิ่นแกฝันเห็น เลขผีตายโหงอยู่ในป่าช้า เลขโลงศพ ก็ขอขอบคุณแม่ปิ่นครับ ที่ว่าเอาแนวทางมาเล่าให้ฟังเนาะ บางเทื่อครับ ฝันร้ายอาจจะเป็นดีก็ได้ ก็ลองไปซื้อลอตเตอรี่ไปครับ อาจจะได้โชครางวัลใหญ่ก็ได้ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนโชคดี มั่นหมานครับผม